ค่ะวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการทำดังโงะบัวลอยมันเทศไส้น้ำตาลกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราหั่นมันเทศหนาประมาณ1เซนติเมตรค่ะ แล้วก็นำไปนึ่งจนสุกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรานำมันเทศที่นึ่งจนสุกแล้วเนี่ย เอาไปบดให้ละเอียดค่ะ โดยอาจจะใช้ส้อมหรือช้อนก็ได้นะคะ พอบดให้ละเอียดนะคะ มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรานำแป้งข้าวเหนียวเนี่ย ค่อยๆเทลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ให้ได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ พอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ย ให้เราค่อยๆเติมน้ำทีละนิดนะคะ พอเติมน้ำเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆคลุก ค่อยๆนวดเขาให้จับตัวเป็นก้อนค่ะ นวดจนเขาเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราแบ่งแป้งมาส่วนหนึ่งแล้วปั้นเป็นวงกลมจนได้ในลักษณะแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราค่อยๆคลึงแป้งให้แบนแล้วหยิบน้ำตาลส่วนหนึ่งเล็กน้อยนะคะ มาใส่ในตรงกลางแล้วก็ปั้นให้มันเป็นทรงกลมเหมือนเดิมนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรานำตัวบัวลอยที่เราเพิ่งปั้นไปเนี่ยไปเสียบไม้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ถ้าแรงไปเนี่ยอาจจะทำให้ตัวบัวลอยของเราเนี่ยแตกได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรานำไปลวกได้เลยนะคะ หลังจากแป้งสุกแล้วเนี่ยให้เรานำตัวบัวลอยเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ไปพักไว้ในน้ำเย็นประมาณ 5-10 นาทีนะคะ หลังจากพักน้ำเย็นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ค่ะ ในส่วนของน้ำราดนะคะ เราจะใช้เป็นกะทิผสมกับน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ใช้ใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ และใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้หวานละมุนมากยิ่งขึ้นค่ะ พอเราเคี่ยวตัวน้ำราดจนได้ที่มันก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ให้เรานำไปราดตัวบัวลอยที่เราจัดจานไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ให้เรานำงาโรยด้านบนตัวขนมเพื่อเพิ่มความหอมและความน่ากินมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้าหากท่านใดไม่สะดวกที่จะใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราใส่เพื่อเพิ่มความน่ากินเฉยๆค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมกันมาถึงตอนนี้นะคะ ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ